สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่เราจะมาพิจารณาดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีในช่วง3เดือนสุดท้ายก่อนที่จะหมดปี 2568 นะคะ ซึ่งในระยะ3เดือนสุดท้ายนี้แต่ละลัคนาราศีก็จะได้รับกับอิทธิพลของดาวใหญ่ๆหลายดวงกันเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัสดาวพระราหูและดาวพระอาทิตย์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายเปลี่ยนผ่านในทุกๆเดือนนะคะล้วนแล้วแต่จะส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีในมุมที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้เป็นการดูเพื่อวางแผนอนาคตค่ะเป็นการพิจารณาดวงชะตาเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและเพื่อเป็นการไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตค่ะ แต่ละลัคนาราศีจะมีอิทธิพลหรือแนวโน้มของดวงชะตาเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะปี 2568 ตั้งแต่ช่วงต้นปีกลางปีถือเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของคุณนั้นมีความพลิกผันเป็นอย่างมากนะคะบางคนก็พลิกจากร้ายกลายเป็นดีและสำหรับบางคนก็พลิกจากดีกลายเป็นร้ายเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมิถุนเจอกับเรื่องเครียดความกดดันปัญหาทางการงานรวมไปถึงปัญหาส่วนตัวที่ถาโถมเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างค่ะและแม้แต่กระทั่งการโคจรของดวงดาวก็ยังมีการโคจรผิดปกติวิปริตส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องรับมือกับเรื่องราวต่างๆนานามากมาย แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในช่วงจังหวะ3เดือนสุดท้ายหรือว่าไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 นี้ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่จะมีการโคจรเดินหน้าเดินเสิร์ชเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะนั่นก็คือเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับอิทธิพลเด่นๆจากดาวพระพฤหัสที่มากระตุ้นอยู่ในเรือนกระดุมพระครั้งนี้ หากเราจะพิจารณาในแต่ละด้านนะคะในแง่มุมของการทำงาน ชาวลัคนาราศีมิถุนได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายในการทำงานมานักต่อนักแล้วค่ะ ใครที่เรียนอยู่ก็เรียกได้ว่าพ้นการสอบใหญ่มาแล้ว ได้รับข่าวดีหรือมีเกณฑ์ที่จะโล่งอกโล่งใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอบ ใครที่อยู่ในวัยทำงานกำลังก่อร่างสร้างตัว ก็เรียกได้ว่าผ่านจุดเริ่มต้นของความสำเร็จมาแล้ว อาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามาแทรกระหว่างทางบ้าง แต่ก็มีเกณฑ์คลี่คลายและหาทางออกได้เสมอค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนคะในระยะ 3 เดือนสุดท้าย หรือในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2568 นี้ ชาวมิถุนหลายคนหลายท่านนะคะ อาจจะได้มีไอเดียในการพัฒนาหรือต่อยอดงานค่ะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ต่อยอดจากงานเดิมงานประจำที่ได้ทำอยู่นะคะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการอาจจะได้ขยับขยายหาผลิตภัณฑ์หาสินค้าใหม่ๆมาทำ หรือบางคนอาจจะขยับขยายไปในช่องทางออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตาม ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอยากจะริเริ่ม อยากจะลองหยิบจับทำมันมีแนวโน้มมันมีทิศทางที่ดีเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระพฤหัสเดินเสิร์ชเดินเร็วเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ใช้ปัญญา ใช้ความรู้ใช้ความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่มันเป็นความสามารถของตัวคุณเอาออกมาใช้อย่างเต็มที่ได้เลยค่ะ ในช่วง 3 เดือนนี้มันอาจจะเป็นการวางรากฐานเพื่อนำชีวิตของคุณไปสู่ความมั่นคงในปี 2569 ก็เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนยังต้องระมัดระวังเรื่องคนอยู่ค่ะ คนถือว่าเป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่สำหรับตัวคุณนะ ให้ระมัดระวังคนติฉินนินทา คนมาใส่ร้ายใส่ความ ให้ระมัดระวังคนมาหลอกคนมาลวงค่ะ หลอกให้ไปลงทุน หลอกให้ไปทำงาน หลอกให้ไปร่วมหุ้นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะ และชาวลัคนาราศีมิถุนก็ต้องระมัดระวังในแง่มุมของผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขามาจับผิดเพ่งเล็งในช่วงนี้อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งหรือมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจได้บ้างค่ะ ในด้านการเงินการทอง ชาวลัคนาราศีมิถุนคะถือว่าการเงินของคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะ ในช่วงกลางปีอาจจะมีความผันผวนมีเรื่องปวดหัวมีเรื่องหนี้สินค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2568 นี้จะเริ่มดีขึ้นค่ะ หมุนเงินได้คล่องตัวค่ะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ โชคลาภเองก็พอมีอยู่บ้าง แต่มันก็อาจจะไม่ใช่โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอะไร และถ้าคุณมีปัญหาทางการเงินก็ขอให้คุณจัดการทีละ step ทีละขั้นตอน ทุกอย่างให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป การที่ชาวลัคนาราศีมิถุนใช้เงินไปกับคนรอบข้างรอบตัวเนี่ยขอให้เพลาๆลงนะคะเพราะว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้าน คนในครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิทมิตรสหาย คนรอบข้างรอบตัวที่จะคอยบั่นทอนทางการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นพยายามเพลาๆลงหน่อย การยื่นมือไปช่วยเหลือคนอื่น หรือการ support คนอื่น สุดท้ายแล้วคุณอาจจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่คุณตั้งใจเอาไว้บางทีผลลัพธ์ของคุณเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้เขามาคืนเงินคุณอะไรหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะอยากให้เขาเนี่ย มีความสำนึกหรือว่ามีการคิดได้หรือมีการเคารพคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอาจจะมองไม่เห็นจุดนั้นอาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ตรงนั้นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนก็ต้องรู้จักเพลาๆในเรื่องของการช่วยเหลือคนรอบข้างรอบตัวไม่ได้หมายความว่าให้คุณใจดำนะเพียงแต่ว่าอยากจะเตือนสักหน่อยว่าบางทีเนี่ยเวลาช่วยไปเราก็ต้องดูด้วยว่าเราช่วยใครนะคะควรที่จะช่วยคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเราจะดีกว่านะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเป็นหนึ่งใน12ลัคนาราศีที่มีเสน่ห์มากๆนะใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ได้สละโสดนะมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ถูกใจมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่เจอคนที่ใช่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนชาวมิถุนท่านใดที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ดวงปีนี้ถือว่าร้อนแรงนะ ในจังหวะปี 2568 มันร้อนแรงในทุกๆด้านถ้าเป็นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานแต่งการสร้างเนื้อสร้างตัววางแผนมีบุตรมีลูกหรือบางทีเนี่ยชาวมิถุนกับคู่ไม่ได้ตกลงในเรื่องของการแต่งงานแต่ตกลงที่จะดำเนินชีวิตด้วยกันเลยก็วางแผนมีบุตรมีลูกไปเลยซึ่งมันเป็นสังคมของคนยุคใหม่แล้วเนี่ยนะคะก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เหมือนกันนะ ในแง่มุมของโชคลาภค่ะ ต้องบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ได้แน่นอนนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินมาแบบฟลุกๆบ้างได้ของจาก คนรอบข้างรอบตัวบ้างมีคนซื้อของมาฝากมีคนเอาของมาให้บางทีเพื่อนหรือญาติไปเที่ยวต่างจังหวัดมาก็ซื้อของมาฝากคุณประมาณนี้ค่ะหรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะได้รับเงินจากเงินปันผลเงินจากการลงทุนในอดีตนะกำไรต่างๆมีเกณฑ์ได้รับมาในช่วงนี้ค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพนะคะระมัดระวังอาการเจ็บคอนะคะชาวมิถุนอาจจะมีการเป็นหวัดเป็นไข้หวัดลงคอเจ็บคอเสียงแหบต้องพยายามดื่มน้ำให้มากๆลดการกินของหวานนะน้ำหวานน้ำอัดลมเนี้ยให้ลดลงนะให้พยายามดื่มน้ำอุ่นแล้วก็อย่าใช้เสียงมากจนเกินไปนะคะระมัดระวังการใช้เสียงระมัดระวังการ ต้องพูดเป็นเวลานานๆแล้วมันทำให้เราเจ็บคออย่างเช่นคนที่ต้องไลฟ์สดหรือคนที่ต้องขึ้นเวทีต้องพูดต่อหน้าสาธารณชนจำนวนเยอะๆจำนวนมากๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการเหล่านี้ได้นะคะขอเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของการงานนะ สมัยอยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมิถุนบางทีก็อยากทำงานอยู่คนเดียวเงียบๆอยากเก็บเนื้อเก็บตัวแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วง3เดือนสุดท้ายเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากจะมีมุมที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุทำให้คุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เสียงเยอะต้องพูดเยอะขึ้นต้องอธิบายเยอะด้วยนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ